ก็วันนี้ผมได้มีโอกาสมาที่บุรีรัมย์ ก็ได้มาทำงานที่บุรีรัมย์นะครับได้มาดูอายุยี่สิบสามปีชิงแชมป์เอเชียที่นี่แล้วก็ได้มาเจอน้องคนหนึ่งซึ่งก็ได้พูดคุยกันคร่าวๆแล้วก็ได้มารู้จักครั้งแรกที่นี่เหมือนกันก็เดี๋ยวเราได้นัดไปแล้วเดี๋ยวจะเดินไปหาน้องเขานะแล้วก็จะทำความรู้จักกับน้องเขาให้มากขึ้น อาจจะได้บางสิ่งบางอย่างจากการสัมภาษณ์นั้นนี้เพื่อจะเป็น ข้อคิดหรือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนนะครับแล้วก็ น้องเขานั่งอยู่ข้างหลังนะเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์กัน นั่งก่อนนั่งก่อน
ได้พี่นั่งก่อนเลย
แบบสบายๆจากวันแรกที่เราได้เจอกันที่สนามบิน
นั่งทำงานเหมือนเหมือนที่บ้านเลยครับ
แล้วก็ได้ได้ได้พูดคุยกันบ้างนิดหน่อยแล้วก็ได้มีบางสิ่งบางอย่างที่น่าสนใจก็เลยนัดมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง แนะนำตัวหน่อย
ผมชุ่มครับโค้ชชุ่มครับชยกรถนัดเดินข่าวครับผม
ประวัติส่วนตัวเป็นยังไง
ประวัติส่วนตัวเหรอครับตอนนี้เป็นโค้ชระดับ
บ้าง
A License นะครับแล้วก็ตอนนี้ได้มาร่วมงานกับพี่โจนะที่ทำ analysis ทำวิเคราะห์ที่ที่บุรีรัมย์นะครับของ เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม อยู่ตอนนี้ ส่วนเรื่องทีมก็ปีที่แล้วอยู่ชัยนาทนะครับอยู่ที่ชัยนาทฮอร์นบิลแล้วก็
โอเค
ปีหน้ายังไม่รู้ครับผม
ปีหน้ายังไม่รู้ปีนี้ปีสองพัน
นี่คือตอนนี้ก่อน
สองพันยี่สิบนะครับปีที่แล้วสองพันสิบเก้าปีนี้สองพันยี่สิบ
สองพันยี่สิบ ฤดูกาลหน้ายังไม่รู้จะยังไง
ยังไม่รู้จะยังไงเดี๋ยวเสี่ยงทายหัวกับก้อยก่อนว่าจะออกทางไหน
ใช่ครับรอรอพี่โจชวนไปทำงานอยู่ครับ
ขอบคุณมากตอนนี้ผมก็ยังไม่มีเลย
เส้นทางชีวิตนะครับก็ เด็กๆเนี่ย โตมากับฟุตบอลเป็นนักบอลตลอดนะพี่โจพี่โจน่าจะรู้จักคุณพ่อผมคุณพ่อผมเป็นผู้ตัดสินบอลเป็นนักบอลทีมชาติเก่าก็โตมากับแกโตแกพาไปตัดสินบอลที่ไหนแก
เป็นนักบอล อ่า ใช่
ไปที่ไหนผมไปกับแกหมดตั้งแต่เด็กเลยตัดสินบอลพ่อลงอยู่ในสนาม เด็กๆนะผมนั่งอยู่อัฒจันทร์
อ่า
กองเชียร์ด่าพ่อผมด่าเอากรรมการแม่งอย่างงู้นอย่างนี้ผมได้ยินทุกอย่างเลย
ใช่ ใช่ใช่พี่ก็เคยด่านะพูดถึง <laughs> เพราะตอนเล่นเราก็ด่าไปเรื่อยเปื่อยเราไม่ได้
อ่า ก็ผมรู้ <laughs> ผม ผมถามนักบอลแต่ละคนทุกคนด่าพ่อผมหมดเลยนะ
ใช่ใช่ไหมเออมันก็ต้องอย่างนั้นแหละแต่ว่าพอมารู้จักส่วนตัวแล้วก็เลิกแล้วก็ไม่
ใช่ครับ ครับก็ค่อยด่าลับหลังไม่ด่าต่อหน้า
เราก็ด่ารับใช่มันมันเป็นนิสัยอยู่แล้ว <laughs> โอเค
ครับก็นั่นแหละก็ผมก็โตมากับฟุตบอลผมเป็นนักบอลตั้งแต่เด็ก
อ่า ตอนนั้นเล่นตำแหน่งอะไร
เล่นฟุตบอลเหรอ
ใช่
เด็กๆเล่นหน้าเลยหน้าเป้าเลยเด็กๆนะตั้งแต่สมัยประถมมต้นเล่นหน้าเป้า
อ่า
โอ้พลิ้วมาก แต่ว่าด้วยความที่เราไม่ใช่คนที่เร็วเราเราไม่ได้เร็วมากเราตอนเด็กๆเราทักษะดีกว่าคนอื่นแต่ว่าเราไม่ได้เร็วกว่าคนอื่น
นะ อ่า อืม อืม อืม
สุดท้ายเราก็ค่อยๆถอยลงมาเป็นกองกลางพี่
จากจากหน้าลงมากลางแล้ว
ใช่ใช่ลงมากลางแล้วก็อยู่กองกลางถึงกองหน้าครับแล้วก็จากกองกลางถอยลงมาพอช่วงมปลายขี้เกียจซ้อมแล้ว
อ่า อืม
มกองกลางปุ๊บถอยลงมาเป็นตัวสำรอง <laughs> อ่า
โอ้ยถอยไกลนะจากหน้ามากลางมาตัวสำรองเลยนะนึกว่าจะมาหลังแล้วมาประตูไม่ใช่
ถอยไกลถอยไกลใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็จากจากจากใบรายชื่อนะเมื่อก่อนใบรายชื่อเราจะแปะรูปติดแล้วก็มีเขียนชื่อใช่ไหมจากเบอร์เก้าถอยมาเป็นเบอร์สิบแปดเบอร์สิบเก้าแล้วก็จากเบอร์สิบแปดเบอร์สิบเก้าถอยมาจนไม่มีในหนึ่งในยี่สิบห้าแล้ว
อ่า อ่า อืม
อ่าก็ถอยมาแล้วเราก็แบบ
ก็เริ่มเดินซื้อน้ำแข็งให้เพื่อนละ
ไม่ไปด้วยครับไม่ไป
ประมาณนั้น ไม่ไปด้วย
ไม่ได้ไปด้วยบางทีเขาไปเตะบอลกันผมก็ไปเล่นดนตรี
อ๋อ อ่า
พอตื่นเช้าผมจำได้ตอนมปลายอยู่ศึกษานารีโดนครูตีบ่อยมากอาจารย์ตีบ่อยมากเพราะไม่ตื่นไปซ้อม
อ๋อ แล้วแล้วตอนนั้นมีใครเป็นเป็นแรงบันดาลใจในตอนที่เล่นฟุตบอลนอกจากพ่อ
อืมตอน
มี
หลายคนหลายคนจริงก็หลายคนผมก็ยังติดตามบอลไทยอยู่เรื่อยยุคนั้น
อืม
เป็นยุคถ้าเกิดว่าที่ผมดูตอนมปลายถ้าจำไม่ผิดยุคนั้นเป็นยุคที่ชลบุรีไปแชมเปี้ยนส์ลีกยุคนั้น
อืมอืมอืม
ยุคที่ชลบุรีกำลังทำให้
ชลบุรีได้แชมป์ไทยลีกแล้วก็ไปแชมเปี้ยนลีกอ่า
เริ่มบูมใหม่ๆเลยใช่ แต่เอาตรงก็ยุคนั้นก็คือแบบพอ เอาจริงคือดูแต่บอลยุโรปเลยไม่ค่อยไม่ค่อยดูบอลไทยผมเป็นแฟนอาร์เซนอลผมดูอาร์เซนอลเป็นหลักครับ
อืมไม่ พอเริ่มที่จะหมดศรัทธาเราก็เริ่มที่จะผันตัวเองไป
เล่นดนตรีใช่พี่ใช่
อ่าเดี๋ยวเราเดินเดินไปด้วยคุยไปด้วยดีกว่านะจะได้เห็นบรรยากาศแถวๆนี้ไปด้วย
ได้ครับ
เผื่อจะได้ เอ่อเก็บบรรยากาศรอบๆนี้ไปด้วย โอเคก็กลับมาที่คำถามที่เกี่ยวกับเรื่องดนตรี จากจากเขาเรียกอะไรจากนักฟุตบอล เริ่มผันตัวไปเป็นนักดนตรี
ครับ
เพราะอะไรเพราะหนึ่ง ฟุตบอลเริ่มหมดศรัทธาแล้ว สองอะไรอีกที่เข้ามาเกี่ยวข้องตรงนั้น
อย่างที่สองคือมันเล่นแล้วก็
เดี๋ยวพี่ช่วยถือ
ผม เหมือนผม มีความเรียกว่าอะไรอะมั่นใจในตัวเองสูง
อืม
แล้วก็อาจจะ บางทีข้ามไปขั้นหลงตัวเองในในตอนนั้นนะตอนนั้นไม่มีคำว่าสำรวจตัวเองไม่มีคำว่าอะไรเลยพี่เหมือนคำว่าหลงตัวเอง
มั่นใจ มั่นใจด้านไหนมั่นใจด้านด้านอะไร
มัน มั่นใจว่าเฮ้ยเราเก่งแล้วเราอะไรอย่างงี้พี่แล้วพอ
อืม
มันทำให้เราแบบ เรากล้าที่จะไปต่อไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยคือด้วยความที่มั่นใจบางทีผมย้อนกลับไปคิดเฮ้ยบางทีถ้าเกิดว่าผม
อืม
ไม่มั่นใจคิดว่าผมถ่อมตัวตอนนั้นนะ
อืม
ผมคิดดูถ้าผมไม่ไม่มั่นใจผมถ่อมตัวปุ๊บ ผมอาจจะหยุดเล่นก็ได้กองเฮ้ยแม่งเราไม่เก่งว่ะเราเก่งไม่พอ
อืม อืม
เราคนอื่นเก่งกว่าเยอะมากเลยอะไรเงี้ย
อืม
หนึ่งเต็มสิบเรา ตอนนั้นผมมีแค่หนึ่งจุดห้าหรือสองเองครับแต่ผมคิดว่าผม
แต่รู้แต่คิดว่าตัวเองเก่งละ
ไปหกไปเจ็ดละผมไปได้ต่ออีกแป๊บเดียวผมถึงถึงสิบแล้วอะไรเงี้ย
อ่าขั้นตอนมันเป็นยังไงมันอยู่ๆไปเล่นแล้วก็ไปเล่นตั้งวงกับเพื่อนหรือยังไง ในในในแวดวงของคนดนตรี กลางคืน
อืมยุคที่ผมเข้าไปแรกเป็นยุคที่เป็นเป็นวง band วง band คือวงใหญ่ๆเล่นเล่นในผับ
อืม
เล่นในผับเล่นในอะไรก็คือจะมีเบสมีกีตาร์มีกลองเป็นหลักอะไรเงี้ย
คือครบชุดเลย
ยุคที่ผมเป็นยุคอย่างนั้นอยู่แล้วก็
อ่า
ยุคนั้นการจะมีนักดนตรีคือหนึ่งคือมีเพื่อนสองคือ
อืม
ไปออดิชั่นตามวงต่างมันจะมีเว็บบอร์ดอยู่
อืม อืม
ของนักดนตรีแล้วก็แบบขาดมือนี้มือนี้แล้วก็เขารับมาออดิชั่นอะไรเงี้ย
อืม อ่า
ผมเรียนแค่ประมาณ ครึ่งปีกว่าๆแล้วผมก็ออกมาแล้วผมออกมาซ้อม
เรียนนี่ เรียนคือเรียน
เรียนเอกดนตรีครับ
เรียนเอกดนตรีคือเรียนที่ไหนของเรียนมหาลัยที่เอกดนตรีถูกไหม
ใช่ผมเรียนบ้านสมเด็จ
เรียนที่ไหนอ๋อบ้านสมเด็จ
ใช่ครับ
พอไปเรียนอยู่ครึ่งปี
แล้วก็ออก
ก็คือออกเลยโดยที่แบบไม่เอาแล้วเรียน
ก็คือเอาตรงๆตอนนั้นคือขี้เกียจไปเรียนแหละพี่
เออคือคือขี้เกียจเรียน
เออเราคิดว่าเราซ้อมอยู่บ้านดีกว่าอะไรเงี้ยเหมือนกัน
อ๋ อ อืม
ก็คือความมั่นใจหลงตัวเองเกินไปเหมือนกันคิดว่า
อืม
เราซ้อมอยู่บ้านก็ได้
อืม
ค่าเท่ากันอะไรเงี้ยครับเราไม่จำเป็นต้องไปเรียนทฤษฎีทั้งหลายแหละแต่จริงๆมันจำเป็นนะถ้าคนเล่นดนตรีทฤษฎีพวกนั้นจำเป็น
อืม อืม ณวันนี้ก็คือได้แค่วุฒิมหกมา
ใช่ครับมีวุฒิมหกใช่ครับ
ถูกไหม ไม่ไม่ได้ไม่ได้เรียนจบมหาลัย
ไม่ได้เรียนจบมหาลัย
เพราะว่าตอนนั้นเราเลือกดนตรีซึ่งดนตรีถามว่าตอนนั้นเลือกเลือกผิดหรือเลือกถูกนะวันนั้นเพราะว่าคุณคุณคุณเลือกดนตรีแล้วคุณไม่จำเป็นต้องไปเรียนคุณได้เงินเลยจากการทำงานเลยถูกไหมไม่รู้
ถ้าเกิดว่าตอนนั้นเลือกผิดเลือกถูกถ้ามามองมามองเพื่อนหลายๆคนที่เล่นบอลด้วยกันมาตั้งแต่มปลายทุกวันเนี้ยนะ
อืม
ก็บอกได้เลยว่าไม่น่าถูกเท่าไหร่นะเพื่อน
ไม่น่าถูก
เงินเดือนแต่ละคนเพื่อนไปไกลแล้วชื่อเสียงแต่ละคนก็ไปไกลแล้ว
อ๋อคือถ้า ถ้าเราเลือกฟุตบอล
ใช่ครับ
ถูกไหมแต่ก็มันก็มองอีกมุมหนึ่งว่าแต่ก็ฟุตบอลก็ไม่ใช่สำหรับทุกคนเหมือนกัน
ใช่ผมอาจจะไม่ใช่เป็นนักบอลที่ดีก็ได้แต่ใครจะไปรู้
ถูกไหม อ่า
ผมอาจจะเป็นนักบอลที่ที่ที่เล่นแล้วก็ไม่ถึงดิวิชั่นสองนะใครจะไปรู้ผมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืมอ่าใครจะไปรู้ใช่แต่ณวันนั้นเราคิดว่าเราก็น่าจะเลือกทางถูกที่สุดแล้วแหละเพราะว่าคุณก็ทำงานได้เงินเดือนเลยถูกไหมจากที่ต้องขอเงินพ่อแม่คุณก็ไม่จำเป็นต้องไปนั่งขอเงินพ่อแม่แล้วคุณก็ใช้ชีวิตสบายๆกับช่วงชีวิตที่เราเอ่อได้จากนักฟุตบอลนักกีฬาไปเป็นนักดนตรีชีวิตช่วงนั้นมันเป็นยังไงมัน
มันสนุกนะพี่มันสนุกมันทุกอย่างมันฟรีหมดเลยตอนนั้นผมแบบก็คือผมใช้ชีวิตวัยรุ่นเต็มที่พูดคำนี้ก็คือใช้ชีวิตวัยรุ่นได้เต็มที่คือเราเป็นวัยรุ่นอย่างที่เราอยากจะเป็นจริงแล้ว
มันสนุก อ่า อืม อ่า
คำว่าอิสระมันอยู่ตรงนั้นจริง
อ่าคือคือต้องมองในภาพอิสระมองที่แบบโอ้โหคนคนชื่นชอบใช่ไหมมาคนมานั่งฟังเพลงมาเฮกับเราไปเรื่อย
ใช่ ใช่ครับเราใช้ชีวิตอิสระเราได้เงินได้เงินมาเราอยากจะหยุดวันไหนเราก็หยุด
ๆอืม อืม
เราอยากจะตื่นกี่โมงเราก็ได้เพราะงานของเราเริ่มทุ่มสองทุ่มหกโมงนู่นอะไรเงี้ยครับผมก็เลือก
อ่า แล้วแล้วจุดที่ที่ประสบความสำเร็จที่สุดในเกี่ยวกับเรื่องของดนตรีอะมันไปถึงจุดที่มันไปจุดพีคที่ไหนพีคที่สุด
ประสบความสำเร็จที่สุดเหรอ จุดพีคที่ไหน
อืม
มันพูดยากนะก็คือเอาเป็นว่ามันถ้าเกิดในมุมนักดนตรีคือผมยังไม่ได้เป็นศิลปินแบบเต็มตัวผมเคยมีเคยมีวงอยู่วงหนึ่งก็จริงแล้วก็มี
อืม
เอ็ม วี อยู่วงหนึ่งด้วยนะ
อืมอืม
แล้วก็แต่ว่าวงนั้นถ้าเกิดเขาจะขายเขาขายเพราะในวงผมเขาเป็นดาราเป็นนายแบบกันหมด
เอาเหรอ
เขาจะขายพวกนั้นกันเขาไม่ขายผม
อ๋
<laughs> เออผมเป็นเป็นแบบผมเข้าไปเป็นเขาเป็นดาราแล้วผมก็ไปเป็นนักดนตรีให้เขาอะไรเงี้ย
อ ตัวแถม เขาเป็นดาราแต่เราไปเป็นนักดนตรี
ใช่นักร้องนำเขาเป็นพระเอกช่องเจ็ดอะไรเงี้ยอย่างสมมตินักร้องนำที่เหลือมือคีย์บอร์ดเขาเป็นนายแบบ
อ่า อืม
ดังอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
อืม
ผมก็คอยเป็นก็คือถามว่ามันสนุกไหมสนุกนะแต่วงนั้นก็ไม่ได้ดังมากมีเพลงหนึ่งแล้วก็ด้วยความที่คนมันเยอะ
อืม อืม
มีเจ็ดแปดคนเก้าคนจำไม่ได้ในวงแล้วก็แต่ละคนก็มีงานดาราในแบบอะไรก็ทำเพลงหนึ่งแล้วก็วงก็ยุบกันไป
อืม อ่า
อ่า
โอเคค่ะเดี๋ยวเราหาที่นั่ง พูดคุยหานั่งแถวนี้ไหม
ครับผมแถวนี้ก็บรรยากาศ
อ่าแถวนี้บรรยากาศดี นั่งบ้างหลังจากเดินมาสักพักหนึ่ง โอเค อ่ะต่อเมื่อกี้ทิ้งไว้ตรงที่อ่าอะไรอ่ะ จากที่เราเป็นนักดนตรีถูกไหมจากที่เราเป็นนักดนตรีแล้วก็อยู่ในช่วงพีคสุดๆแล้ว
ครับ
แล้วเข้ามาอยู่ในเส้นทางกลับกลับมาอยู่ในเส้นทางฟุตบอลอีกครั้งได้ไง
ก็อย่างที่บอกคือ ผมไม่ได้หลุดจากวงการฟุตบอลไปอย่างถาวรไม่ได้แบบว่า ออกไปเด็ดขาดเลยอะไรเงี้ยผมยังอยู่ยังไปดูตลอดยังแบบว่า
อืม
ยังสื่อสารกับคนในวงการตลอดอะไรเงี้ยครับผมพยายามมีความพยายามกลับมาหลายอย่าง
อืม
ผมเคยคิดเรื่องการเป็นเอเย่น ตอนที่ยังไม่มีใครเป็นเอเย่นสักคนเลย
อืม
ช่วงนั้นมีการสอบเอเย่นแต่ว่าสอบเอเย่นต้องใช้วุฒิปริญญาตรี
อืม
ทุกวันนี้ไม่ต้องมีใบเอเย่นแล้วทุกวันนั้นต้องมี
ทุกคนต้องมีอ่า
ใบเอเย่นของฟีฟ่าผมก็เลยเป็นเอเย่นไม่ได้
อ่าฟีฟ่า
ผมพยายามเข้าไปหลายอย่างพยายามเข้าไปเป็น เอ่อคอลัมนิสต์พยายามเข้าไปเป็นอะไรเงี้ยอยากผมเป็นคนชอบเล่าชอบเขียนพยายามเข้าไปแล้วก็
อ่า
ไม่ได้
ฝากเพจไหมมีเพจเนี่ยฝากเพจกันไหมเดี๋ยวจะเลยนะมีเพจตัวเอง
ฝากเพจเหรอ อ๋อเพจผมเพจเปิดบอลครับเข้าไปดูได้สีเขียวๆเข้าไปดูได้
เปิดบอล เปิดแม่นไหม
ไม่ค่อยแม่นครับ <laughs> เปิดหลุดตลอด
เปิดไม่แม่นโอเค เปิดหลุดตลอดอ่ะเสร็จแล้วอ่ะกลับมา
แล้วก็ได้มีโอกาสไป เรียนซี
อืม
อืมก็คือจริงๆแล้ว เอ่อ มีคนชวนหลายรอบนะว่าไปเรียนลองไปเรียนซีไหมถ้าเกิดว่าเราอยากเข้าวงการฟุตบอลลองเป็นโค้ชไหมเพราะว่าเรามีคนบอกผมว่าเฮ้ยเรา เราพูดเก่งเราเหมือนครูเราสอนเก่งอะไรเงี้ยเราลองไปไหมเราเราเราอ่านเยอะอะเราอะไรเงี้ยครับลองลองไปไหมเผื่อเรานี่เราผมปฏิเสธไปหลายรอบเพราะผมเล่นดนตรี
อืม อืม อืม
ติดติดชีวิตกลางคืนมากอะไรเงี้ย
อืม
ผมชอบอะไรในกรุงเทพชอบชีวิตกลางคืนชอบ
ใครเป็นคนบอกเราว่าเราเรามีทักษะตรงนี้
ก็
ซึ่งซึ่งซึ่งพี่กำลังถามว่ากำลังมองอีกมุมนึงว่า คนที่มาบอกเราก็ต้องได้คุยกับเราแต่ณวันนั้นเราเป็นนักดนตรีซึ่งมันไม่ได้บอกว่าเฮ้ยคุณคุณพูดเก่ง แล้วคุณทำงานดนตรีเฮ้ยมาเป็นโค้ชเถอะว่ะ
อย่างนี้อย่างที่บอกคือพ่อผมเคยเป็นผู้ตัดสินอะไรเงี้ยพ่อผมยังทำงานในสมาคมฟุตบอลอยู่
อืม อืม
อะไรเงี้ยแล้วพ่อก็ได้รู้จักกับหลายๆคนอะไรเงี้ยแล้วก็คนรู้จักพ่อที่ผมก็จะรู้จักเขาเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วพอเขาได้สัมผัสอะไรเงี้ยเขาจะพูดบ้างเหมือนกันว่าเฮ้ยเองอย่างงู้นอย่างงี้นะเราอย่างงู้นอย่างงี้นะอะไรเงี้ย
จากการที่ได้พูดคุยใช่ไหม
ใช่ครับจากการที่ได้พูดคุยก็แล้วก็แบบมีการถามว่าเพราะสมัยนั้นการเรียนเนี่ยมันไม่ได้แบบมีคนแย่งกันเข้าเหมือนทุกวันนี้
อ๋อ อืมอืมอืม
มันพอเปิดรอบนึงนานๆเปิดทีรอบนึงแล้วก็
คนสนใจก็ยังน้อยอยู่
โอเค คนผมก็ยังรู้จักคนนี้เขาถามลองไปเรียนดูไหมผมก็
อืม
ไม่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 จนสุดท้ายก็
อืม
มาถึงจุดหนึ่งก็ ลองดูครับแล้วก็ได้ไปเรียน
พอเข้าไปแล้วเราเราชอบไหม เมื่อก่อนเราเป็นผู้เล่นเราเป็นนักฟุตบอลโดนโค้ชด่านู่นนี่นั่นซ้อมบอลบ้างไปซ้อมบอลบ้าง ออกไปจากวงการฟุตบอลไปเป็นนักดนตรีแล้วกลับเข้ามาใหม่ เปลี่ยนจากนักเป็นผู้เล่นนักดนตรีมาเป็นโค้ช เรารู้สึกกับมันยังไงเราชอบไหมในวันช่วงแรกๆที่เราเข้าไปเรียน
ผมชอบนะผมชอบเพราะว่า อย่างแรกคือผมคิดว่าผมคิดว่าผม
อืม
ผมมีความเป็นครูอยู่ในตัวพี่โจ
อืม
เพราะเพราะพ่อผมเป็นครู
อืม
พ่อผมเป็นครูแม่เป็นครูอะไรเงี้ยครับแล้วมันเหมือนมันมันติดมาทางสายเลือดอะผมเป็นครูอะไรเงี้ยโค้ชมันคือครูใช่
อืมอืม ชอบสอนอ่าชอบสอนนะชอบสอนคน
ใช่ผมชอบผมชอบรู้
ชอบให้ความรู้คน
ชอบชอบอ่ะพอเรารู้อะไรเราชอบกระจายออกไปอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็
อืมอืม
เราเหมือนเราก็เป็นครูในตัวเราก็เลยแบบเราชอบตรงนี้แล้วเราชอบรับอะไรใหม่ๆมันเป็นมันเป็นทุกอย่างรวมกันไงพี่โจเราอยู่ในห้องเรียนเราอยู่ในสนามเรารับอะไรใหม่ๆเข้ามา
อืมอืมอืม อืม
นะครับแล้วตอนนั้นวิทยากรก็เป็นต่างชาติเป็นโรเบิร์ตลิมตอนนั้นเป็นเป็นอาจารย์โรเบิร์ตลิมก็นะครับก็ได้รับรู้อะไรใหม่ๆอ๋อมันเป็นอย่างนี้วิธีเล่นการรับเป็นอย่างนี้วิธีเล่นการรุกเป็นอย่างนี้อย่างนี้มันมีระบบอย่างนี้หนึ่งอ่ะเราไม่เคยรู้มาก่อนเราดูฟุตบอลเราไม่เคยรู้มาก่อนพอรู้ปุ๊บแล้วเราก็ผมก็เป็นคนที่ชอบรับแล้วก็เอาไปคิดต่อแล้วก็ไปกระจายมันเป็นระบบของผมอย่างนี้คือทุกอย่างมันก็แบบมันก็เลยเข้าทางไงผมรับมาอ๋อฟุตบอลเป็นอย่างนี้แล้วไปคิดต่อว่า
อืม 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 ต่อ
โอเคมันเป็นจริงหรือเปล่าพอเราไปดูบอลอ๋อเนี่ยมันมีขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองอย่างนี้เขาบอกจริงด้วย
อืม
อ๋อเกมรับเขาบีบไปทางนี้จริงๆด้วยอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบคิดตาม
อืม
พัฒนาต่อแล้วเราก็โหแล้วเราผ่าน C license ก็เลยโอเคหางานโค้ช
อืม
หันไปหันมาโอเคเนี่ยครับธนบุรีซิตี้เนี่ยแหละปีต่อมาปุ๊บเขาเปลี่ยนก็ฟุตบอลไทยก็จะเปลี่ยนอยู่แล้วเปลี่ยนทั้งหมดปีต่อมาปุ๊บเราก็เลยบอกเขาว่าผมขอทำงานให้อะไรเงี้ยครับผมมี
อืม
license นะอะไรเงี้ย
อืมอืม
ผมทำงานตรงนี้ได้เลยผมผมลองดูอะไรเงี้ยครับแล้วก็ขอเงินเดือนเขาถูกๆอะไรเงี้ย
อืม
อืมก็เลยเป็นจุดเริ่มเหมือนกันตรงนั้นพี่โจ
ก็เลยได้งานโค้ช
ใช่
ซึ่งตอนนั้นเป็นเป็นผู้ช่วย
เป็นผู้ช่วยครับ
เป็นผู้ช่วยโค้ชตอนนี้ก็เดินในเส้นทางโค้ชแล้ว
เดินในเส้นทางโค้ชละใช่ครับ
แล้วก็ หาจังหวะที่จะไปเรียนต่อในระดับสูงขึ้น
ใช่
จนผ่าน B license B license เรียนที่ไหน
B license เรียนที่กรุงเทพธนครับ
เวททน
เรียนที่กรุงเทพธนตอนนี้เขาอยู่ในยุคที่เขาเริ่มกลับมาเรียนที่กรุงเทพธนละ
อืมแล้วก็มา A license ใช่ไหม A license ที่ไหน
แล้วก็มา A license ครับ A license กรุงเทพธนเหมือนกันครับกรุงเทพธนเหมือนกัน
อ๋อ ซึ่งพอหลังจาก C ไป B ก็เราต้องเดินในเส้นทางแล้วจาก B ไป A เนี่ยเป็นยังไงตอนนั้นเราคิดยังไงถึงจะไปเรียนต่อให้มันมากขึ้น
จริงๆมันพอผมเข้ามาแล้วผมก็แบบอย่างแรกเลยคือพอผมเป็นโค้ชปุ๊บตอนแรกยังอยู่ธนบุรีซิตี้ที่เป็นโค้ชนะครับผมก็ยังเล่นดนตรีอยู่เพราะมันอยู่ในกรุงเทพแล้วงานที่ธนบุรีซิตี้เอาตรงไม่ค่อยหนัก
อืม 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 อืม
โค้ชไม่ค่อยแบ่งงานให้ผม head coach ไม่ค่อยแบ่งงานให้ผมทำ
อืม
หน้าที่ผมก็นั่นแหละวาง marker เก็บบอลจัดบอลยกถังน้ำแข็ง
อืม อืม อืม
กลับบ้าน
อืม
ไม่มีการประชุมก่อนไม่มีการประชุมหลัง
อืม
ตอนแข่งผมไม่ต้องประชุมอะไรเลยอะไรเงี้ยครับ
ก็คือมาไปวัน
ตอนแข่งหลังๆผมก็ขึ้นไปนั่งบนอัฒจันทร์ด้วยแล้วก็ไม่ต้องช่วยออกความคิดเห็นอะไรคือแบบผมก็เลยแบบงานมันไม่หนัก
ๆอ่า อ่า
อะไรเงี้ยครับงานมันไม่หนักเลยอะไรเงี้ยแล้วผมก็อยู่ได้กับเขาแล้วก็ฤดูกาลนั้นผมก็ออกอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วพอออกมาปุ๊บก็
<coughs>
ตอนนั้นก็เราก็ยังเล่นดนตรีอยู่เรื่อยๆนะแล้วอะไรเงี้ยจนจนมีโอกาส
อืม
เราเราไปเจออะไรเราก็เข้าอบรมครับ มันจะมีโครงการอบรมเรื่อยๆใช่ไหมพี่โจมันจะมีโครงการของนู่นมาจัดนี่มาจัดไอ้นั่นมาจัดใช่เรอัลมาดริดมาจัดเดี๋ยวดอร์ทมุนด์มาเดี๋ยวอะไรมาผม
อ่าอ่าอ่า เชลซีบ้างอ่า อะไรบ้างเรอัลมาดริด อืมอืมอืมเอเวอร์ตันอะไร
หรือว่าบางทีจัดวิทยาศาสตร์การกีฬาของมหาลัยนู้นมหาลัยนี้ผมก็ไปนะ
อ่า
อืมผมก็แบบไปเก็บความรู้เพราะมันเป็นสิ่งที่เราต้องรู้แล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วพอมีอันนึงก็คือของบาเยิร์นเขามาจัดผมก็เข้าไปใช่ครับผมก็ไปตลอดยังยังอยู่ในเส้นทางตลอดยังไปตลอดแล้วพอไปก็ก็โค้ชเขาก็เห็นว่าไม่รู้เห็นอะไรในตัวผมแล้วเขาก็เลยชวนผมไปทำงานอะไรเงี้ยครับ
อืม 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 อ๋อ
นั่นคือจุดเริ่มต้นอีกจุดหนึ่งอีกจุดเปลี่ยนจุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่งใช่
จุดเริ่มต้นจุดเปลี่ยน ตอนนั้นเราเราอบรมอะไรแล้ว B หรือ A แล้ว
C ยัง C อยู่ครับยัง C อยู่ใช่
อ๋อยัง C อยู่ อ๋อแล้วก็ได้ไปร่วมงานกับ
ใช่เพราะ C มันต้องรอสองปีใช่ไหมพี่โจตอนนั้นยังอยู่ประมาณปีหนึ่งปีกว่าๆอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม อ๋อแต่ว่านั้นนะช่วงแรกๆเราก็ยังเดินทางเขาเรียกอะไรเราก็ยังสลับกับการเล่นดนตรีไปด้วยยังไม่ได้ทิ้งมัน
ใช่จนถึงจนถึงตอนนั้นนะครับยังอยู่
อ่ายังอยู่ก็ยังสลับกันเล่นดนตรีด้วยทำงานโค้ชไปด้วยอะไรอย่างนี้
ใช่ครับเพราะว่ามันอยู่ในกรุงเทพแล้วงานดนตรีส่วนใหญ่อยู่ในกรุงเทพที่เงินแพงๆส่วนใหญ่อยู่ในกรุงเทพหมดเลย
อ๋อโอเคอ่าแล้วแล้วตอนนี้พอเราได้ไปอ่าเขาเรียกอะไรไป
ใช่พี่
contact กับบาเยิร์นแล้วเป็นไง
ก็ตอนแรกเลยคือเขาเขาบอกเขาจะชวนผมไปทำงาน
อืม
ฝรั่งนะแล้วก็ฝรั่งคนนั้นเขาชื่อเดนิสอามาโต
อืม
เขาจะชวนผมไปทำงานผมก็โอเคโอเคแล้วก็รู้ว่ามันเป็นระบบบริษัทอะไรเงี้ยผมคิดว่าโอเคทำงานบริษัทอะไรเงี้ย
อืม
สักวันหนึ่งพอสักพักผมก็รอรอประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์
อืม
นะครับรอไปเผลอๆเกือบเดือนด้วยซ้ำผมไม่รู้ตอนไหน
อืม
ไปปลายเดือนธันวาเงี้ยก็โทรมาเออมีงานให้คุณทำนะ
อืม
คุณจะไปเป็นผู้ช่วยโค้ชที่ชัยนาทเลยทันที
อืม
แล้วพี่โจคิดดูผมเพิ่งก่อนหน้านี้ผมเตะบอลคัดบอลไม่ติด
อืม อืม
เป็นโค้ชที่ได้แค่ยกถังน้ำแข็ง
อืม อืม
อยู่ดีเขาเห็นผมเขาบอก you ต้องไปเป็นผู้ช่วยโค้ชที่ชัยนาทซึ่งชัยนาทปีนั้นเพิ่งตกชั้นจากไทยลีกมา
อ๋อ
ซึ่งมันถือว่าเป็นทีมใหญ่ทีมหนึ่งเลยนะแล้วทีสองตอนนั้นน่าจะใหญ่ที่สุดแล้ว
อ่า อ่า
ใช่ผมก็เลยแบบฮะโหตกใจฮะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบนั่นแหละครับนั่นก็เป็นสำหรับการที่ไปอบรมที่บาเยิร์นก็เป็นจุดเปลี่ยน
อืม ก็เป็นจุดเปลี่ยนที่จะได้มาทำงานกับทีมใหญ่ขึ้นมาอีกทีมหนึ่ง
จุดเปลี่ยนมากๆใช่ก็เลยได้มีโอกาสกระโดดไปเลยทีเดียวไปเป็นผู้ช่วยโค้ชชัยนาทเลยทุกคนที่เรียนซีกับผมที่รู้มาก็แบบ
อ่า ตกใจหมดเลยอ๋ออยู่ดีกระโดดขึ้นไป
ตกใจกันหมดว่าแบบ ตอนเรียน ใช่เพราะตอนเรียนด้วยกันยังทุกคนคือทำงานฟุตบอลยกเว้นผมอะไรเงี้ย
อืม
ผมไปอยู่ดีผมไปตรงนั้นแล้วอะไรเงี้ยครับ
อ่าคือตอนนั้นตอนที่เราเข้าไปเรียนซีคือเราไม่ได้ทำงานฟุตบอลเลยอยู่ดีๆก็แบบ
ไม่ไม่ไม่
มีชื่อเข้าไปแล้วก็อบรมไปคนอื่นนี่คือมาฟุตบอลเพียวๆมาเลย
ใช่พี่ เขาจะเหมือนเจอกันในห้องอะครับเจอกันในห้องปุ๊บวันแรกแนะนำตัวอ้าวบางคนรู้จักกันแล้วบางคนยังไม่รู้จักกันอ้าวอยู่ทีมไหนมาจากทีมไหนไม่นี่นี่นี่
อืมอืมแล้วก็แนะนำตัว อ่า อ่า อ่าอ่า
เรียนกระบี่ก็มีกระบี่ประมาณสิบคน
อืม
คนนี้กัปตันกระบี่คนนี้โค้ชกระบี่คนนี้โค้ชนี่คนนี้ผู้ช่วยโค้ชคนนี้เฮดโค้ชชุดนั้นชุดนี้อะไรเงี้ย
สตาฟกระบี่อ่า อ่า อืม
คนนี้ทำงานทีมนั้นทีมนี้อะไรเงี้ย
อืม
หันมาหาผมทำงานที่ไหนครับเล่นดนตรีครับ
แล้วไม่ฮากันทั้งห้องเหรอ
โอ้เขาเงียบเดี๋ยวพี่เขาเงียบเดี๋ยวแบบว่าอ้าว
เออ อะไรวะ
เออมึงเป็นใครมึงมาทำไมที่นี่อะไรเงี้ยพี่
งง มึงมาเออ อืม
เออ ก็เลย
แล้วดนตรีมาสอนอะไรเนี่ย
ใช่ครับแล้วอยู่ดีก็อีกประมาณปีครึ่งสองปีต่อมาไอ้นี่อยู่ดีไปเป็น head coach เอ้ยไปเป็นผู้ช่วยโค้ช
อืม อืม
ทีสองเฉยเลยอะไรเงี้ย
อืม
ทุกอย่างมันมันก็แบบ มัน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 เปลี่ยนเร็วมากในช่วงสองปีนี้ทุกอย่างชีวิตผมเปลี่ยนเร็วมาก
มันเปลี่ยนไปเลยอ่าใช่ อืม จาก ซีไลเซนแล้วไปทำงานที่ชัยนาทฮอร์นบิลถูกไหม
ครับ
แล้วเส้นทางเป็นยังไงต่อจากนั้น
ก็ เป็นผู้ช่วยโค้ชแล้วก็ เป็นปีแรกเหมือนกันที่เขาบังคับผมให้ผมเป็นล่าม
อ่า
ก็ผมก็ไม่เคยรู้ตัวว่าผมพูดภาษาอังกฤษได้
เออพี่กำลังจะถามเลยว่าทำไมภาษาอังกฤษเราถึงใช้ได้ ดีเลยทีเดียวนะ เพราะอะไรเพราะเราใฝ่รู้เองหรือว่ามันมาจากไหน
ก็ มีเดี๋ยวนะ มันมีคนถามตลอดอย่างนี้เหมือนกันแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝรั่งถามว่าไปเรียนภาษาอังกฤษจากไหน
อืม เออ เออ
แรกๆผมก็ตอบผมไม่รู้อะไรเงี้ยพอหลังๆผมก็มาสำรวจตัวเองว่ามันมาจากไหนอะไรเงี้ยครับก็คือ
อืม
มันมาจากหนังพี่โจ
อืม
มันมาจากหนังผมดูหนังเยอะ ผมเป็นคนชอบดูหนังก็คือมีช่วงหนึ่งผม จะดูหนังให้ได้วันละเรื่องเป็นอย่างน้อย
อืมหนังซาวแท็กนะ
ใช่ครับผมต้องดูซาวด์แทร็กใช่เพราะผมอย่างแรกคือผมเป็นคนชอบหนังถ้าดูซับไทยอารมณ์อรรถรสมันเสีย
อ่า อ่า
คือผมไม่ได้คิดถึงเรื่องภาษาอังกฤษไม่ได้คิดถึงอะไรเลย
อืมอืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือผมก็ชอบคุยกับฝรั่งโดยไม่ได้คิดถึงเรื่องการเรียนรู้เหมือนกันคิดถึงเรื่องแค่ว่าผมชอบคุยกับฝรั่ง
อืม อืม อ่า
ใช่ผมก็เข้าไปคุยแล้วก็ แล้วก็ได้เรียนรู้ว่าพอคุยแล้วมันตะกุกตะกัก
อืม
แล้วเราก็ได้เรียนรู้ตรงนั้นแหละจากความผิดพลาดของเราอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ใช่แล้วเราก็ เราพัฒนามาแต่ว่ามันไม่ได้แบบว่า ภาษาอังกฤษมันไม่ได้แบบ คือผมคุยกับฝรั่งมาตั้งแต่ประถมแล้ว แต่ว่ามันไม่ได้แบบพัฒนาแบบเหมือนคนที่เข้าไปเข้าคอร์สอะครับหกเดือนพูดได้ปีหนึ่งพูดได้ไม่ใช่อย่างนั้น
อ่า อืม
อ่าที่ผม ผมก็
ก็เลยก็เลยก็เลยไม่รู้อยู่ดีๆมันก็มาแล้วก็แบบ
ใช่มัน มันค่อยๆซึมซับมาพี่
มันค่อยซึมซับแล้วก็ได้มาแล้วก็ก็ถือว่าดีพอสมควรนะ
ใช่ครับใช่ ใช่แล้วก็จน
สื่อสารได้พูดได้
จนมารู้อีกทีก็ตอนที่เนี่ยแหละครับตอนที่เดนิสเขาบอกว่า อยู่ต้องไปล่ามด้วย
อืม
ตอนนั้นโค้ชยังไม่ใช่เดนิสตอนนั้นโค้ชเป็นอีกคนหนึ่งคนเยอรมันอีกคนหนึ่งชื่อชื่อบิออน
อืม อืม
อ่าแล้วก็บอกอยู่ต้องเป็นผู้ช่วยด้วยเป็นล่ามด้วยผมก็บอกผมเป็นไม่ได้
อืม
ผมพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เขาบอกอยู่พูดได้
อ่า
ตั้งแต่ตอน interview แล้วตั้งแต่ตอนเข้าไปสัมภาษณ์งานผมก็สงสัยอยู่คือเขาจะมีล่ามที่บริษัทของเขาอยู่อะไรเงี้ยเขาบอกล่ามเขาไม่ต้องมา
อืม เอาละ
ไปสัมภาษณ์กับผมตัวตัวเลยผมก็บอกอ้าวบ้าแล้ว
เออ
สัมภาษณ์ภาษาอังกฤษล้วนๆผมจะทำได้ไงสรุปมันก็ผ่านไปทุกอย่างมันผ่านไปแล้วก็แบบ
มันก็ ซึ่งโดยที่เราไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวว่าอ้าว เราอยู่ในโลกนี้ได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยครับสุดท้ายเราก็เป็นล่ามแล้วเราก็ทำได้
อืมอืม อืมแล้วก็ได้มาตลอด
แล้วก็ เราก็สุดท้ายก็นั่นแหละครับเราอยู่ในโลกภาษาอังกฤษแล้วก็ จนตอนหลังบางทีคนยังจำผมว่าผมเป็นล่ามมากกว่าเป็นโค้ชเลย
อ่า
ใช่
B ไป A เนี่ยตอนที่จะไป A license เนี่ยมันจะต้องมีเป้าหมายบางสิ่งบางอย่าง อย่างพี่อ่ะพี่ต้องการเป็นโค้ชอาชีพแน่ๆพี่เลยจะต้องไปให้สุดจาก A ต้องไปเป็นโปรให้ได้อะไรเงี้ยเราจาก B ซึ่งเป็นล่ามเป็นผู้ช่วยเราเรามีเป้าหมายที่จะไปเป็นเฮดโค้ชในอนาคต
ใช่ใช่นั่นคือนั่นคือเป้าหมายผมเป้าหมายผมเป็นเฮดโค้ชอยู่แล้วแต่ก็
อืม
ก็ก็เหมือนเป้าหมายผมต้องการไปให้สุดเพื่อ ผมทำอะไรผมต้องการที่จะทำให้มันสุดอะพี่
อืมอืม
คือง่ายๆคือถ้าเรียนโค้ชมันมีที่ไหนเมื่อก่อนตอนนี้
มันสุดที่ไหนก็ต้องไปที่ตรงนั้นนะ
ตอนที่ผมเรียน B มันยังไม่มีโปรอะครับ
อืม
A มันคือที่สุดแล้วผมก็ตั้งเป้าผมต้องไปให้ถึง
<coughs> อืม
A พอตอนนี้มันมีโปรก็
อืม ก็ต้องไปให้ถึง
ต้องหาหาทางให้ไปถึงโปรก็คือเป้าหมายตอนนี้ก็คือถึงโปรครับถ้าเกิดถ้าเป็นไปได้อีกผมก็จะเอา
อืม
license ของยูฟ่าด้วยถ้าเป็นไปได้นะ
อืมอืมอืม
ถ้ามีถ้ามีอะไรที่มัน support มากพอครับ
ก็มีโอกาสใช่ไหม อ๋อก็คือตอนนั้นก็คือตั้งเป้าหมายจะเป็นโค้ชอาชีพละถูกไหม
ใช่ครับใช่ก็ตั้งแต่ตั้งแต่ ตั้งแต่อยู่ชัยนาทแหละพออยู่ชัยนาทปุ๊บเรารู้แล้วว่าเรามาถูกทางแล้วนะ
อืม
อะไรเงี้ยครับพอเราทำงานแล้วแบบแล้วผมเริ่มเป็นคนที่สำรวจตัวเองตั้งแต่ตอนนั้นเพราะผมผมอ่านหนังสือด้วยไงแล้วแล้ว
อืม
คนผมเริ่มเริ่มเปลี่ยนจากวัยรุ่นเนี่ยมาเป็นวัยผู้ใหญ่
อืม
อะไรเงี้ยครับเริ่มเริ่มช่วงนั้นแล้วก็พอเราสำรวจตัวเองแล้วเราก็แบบฟัง feedback จากคนอื่นอะไรเงี้ย
อืม
ก็เราเราพอรู้ว่า feedback เราโอเคนะที่ชัยนาทถึงแม้ทีมระดับนี้นะเจอนักบอลแต่ละคนที่แบบเราเจอครั้งแรกเราดูทีวีเขามาตั้งแต่เด็กอะอะไรเงี้ยครับแล้วเราต้องมาเป็นโค้ชเขาแล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็ทำได้แบบไม่ค่อยเคอะเขินเท่าไหร่
อืม อ่า อ่าซึ่งซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่พี่ได้สนใจว่าเอ้ยจากจากคนที่อยู่ในวงการฟุตบอลออกไปนอกนอกวงการแล้วกลับมาใหม่แล้วก็จนสุดท้ายใฝ่จนมาถึงระดับ A license มันก็ไม่ได้ธรรมดา
ครับ
ถูกไหมคนที่จะจบ A license ได้มันก็ต้องมีความสามารถพอสมควรแหละ
ครับ
อะไรเงี้ยโอเคก็นี่ก็เป็นเส้นทางที่ที่ผ่านมาจากเด็กจนถึงณปัจจุบันจากจากเด็กนักบอลจนมาถึง A license
ครับพี่
ทัศนคติของเราเกี่ยวกับฟุตบอลแล้วก็อะไรก็แล้วแต่ที่สามารถที่จะแชร์กับเพื่อนๆที่กำลังดูดูอยู่ตรงนี้มีอะไรที่อาจจะเป็นข้อคิดประจำใจเราก็ได้นะ
อืม
ในการที่จะใช้ชีวิตหรือการทำงานอะไรพวกนี้
จริงๆมันเป็นการใช้ชีวิตโดยรวมผมดีกว่าเพราะว่าผมอย่างที่บอกผมชอบสอนผมก็ถ้าพี่โจถามอย่างนี้ก็แบบผมก็ชอบอยู่แล้วคือหนึ่งคือว่าผมชอบสอนอย่างแรกเวลาผมเจอนักบอลทุกวันนี้นะผมเจอนักบอลพี่โจ
เกี่ยวกับ อืม อืม
นักบอลรุ่นน้องเราอายุยี่สิบอะไรเงี้ยคือแบบเราผมนึกถึงตอนที่ผมอายุยี่สิบ
อืม
สิ่งที่ผมสอนคืออย่างแรกผมจะแนะนำความผิดพลาดผมให้กับน้อง
อืมอืม
ว่าอย่าผิดพลาดให้เหมือนผมอีกอะไรเงี้ยนั่นคือ
อ่าว่าเราผิดพลาดอะไรบ้างเราคิดอะไรนะวันนั้นถูกไหม
ใช่อย่างแรก ใช่ครับก็คืออย่างแรกเราอย่าเราอย่า เราเรียนรู้จากคนที่ที่เขาผ่านมาก่อนได้นั่นคืออย่างแรกประสบการณ์มันซื้อกันไม่ได้พี่
อืม
นั่นคือสิ่งที่สำคัญคือผมผมจะมีประสบการณ์อย่างพี่โจไม่ได้
อืม
ก็คือมันผมผมต้องถามพี่โจอะไรเงี้ยอย่างแรกผมผมจะเอาประสบการณ์ไป
ก็เรียนรู้จากประสบการณ์ อ่า
แล้วทีนี้ประสบการณ์ที่ผมจะเอาไปบอกก็คือแบบอย่างแรกเลยก็คือแบบ คือมันเป็นเหมือนหนังสือจิตวิทยาความสำเร็จทั้งหลายแหละ คือให้เรามองไว้ข้างบนก่อน
อืม
เหมือนที่เคยมีโฆษณาจอห์นนี่วอลเกอร์ใช่ไหมพี่โจที่โปรกอล์ฟธงชัยใจดีที่บอก
อ่า
ที่จะตีกอล์ฟให้ไปถึงดวงจันทร์นะ
แกงป่าปลาดุก
ไม่ใช่
ใช่ไหมเอาไม่ใช่เหรอมันมีมัน
ที่แกบอกมันมีแกงป่าทีหลังแต่ว่าไอ
ใช่มัน อ่าตอนหลังแกงป่าปลาดุกทีหลัง
ไอ
อันนี้คิดถึงของกินก่อน
ที่เป็นที่ตอนนั้นที่แกบอกตีกอล์ฟให้ไป
อ่า ตีกอล์ฟไปให้ถึงดวงจันทร์
ถึงดวงจันทร์แต่ต่อให้ไม่ไปถึงดวงจันทร์ลูกกอล์ฟก็ยังไปถึงยอดเขา
อ่าให้ดู ก็ยังอยู่ เอาละมันไม่ได้ว่าไปอยู่ท่ามกลางดวงดาวไม่ใช่
อะไรประมาณนั้น อะไรประมาณนั้นอ่ะแต่คือหรือว่าหรือว่าแกไม่ได้พูดวะ
เออ เออ แล้วใครพูดวะ
คือประมาณว่า
อ่า ช่างมัน
ประมาณเอาเอางี้เป็นประมาณว่า ตั้งเป้าว่าจะไปให้ถึงดวงจันทร์
เออ
ถ้าเกิดเราปีนไปไม่ถึงดวงจันทร์แต่อย่างน้อยเราไม่ถึงดวงจันทร์แต่เรายังยืนขึ้นไปยืนอยู่บนยอดเขาได้
อืม
ก็คือหมายความว่ามันเปรียบเทียบหมายความว่า ถ้าเกิดเราไม่ตั้งเป้าเราไม่ทำอะไรเลย เราไม่มองไปข้างบน เราก็จะเดินอยู่ข้างล่าง
อืม
แต่พอเราตั้งเป้าเราจะเดินขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
สุดท้ายเราไปไม่ถึงที่เราตั้ง แต่ว่าเราอยู่สูงกว่าจุดเดิมอะไรเงี้ยครับ ผมก็จะบอก
ก็ไม่รู้ใครพูดนะครับ ก็ลองไปดูไปหาเอาว่าใครพูด
ใช่ใช่ใช่ น่าจะมีหลายคนพูดแหละ
อืมน่าจะเป็นหลายคนพูดเอามายำรวมกันนี่ยำรวมมิตรไม่ใช่แกงป่าปลาดุก
แล้วก็ <laughs> แล้วก็แล้วก็นั่นแหละ
<laughs>
ผมก็สิ่งที่ผมจะบอกคือว่าตั้งแต่เป็นนักดนตรีแล้ว
อืม
คือเราเราต้องอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดก่อนในทุกๆวงการอยู่แล้ว พี่โจเล่นบอลมาเหมือนกัน
อืม
เราอยู่ในจุดที่ที่คนอื่นเก่งกว่าเรา
อืม อืม
แล้วอยู่ที่เราเนี่ยแหละ เราจะทำยังไง ให้เราขึ้นมาอยู่ในจุดเดียวกับเขาได้ หรือในจุดที่เก่งกว่าเขา หรือในจุดที่ข้ามเขาไปได้ เคยไปเรียนกลองแบบคอร์สข้างนอกเรียนกับมือกลองข้างนอกอะไรเงี้ยอาจารย์ที่เขาสอนข้างนอก
อืม
พอผมทำอันนี้ไม่ได้เขาก็ขำผมโอ้ยตีกลองงี้ไม่ได้อะไรเงี้ยอะไรเงี้ยคือ
อืม แล้วเราชนะมันยังไง
คือสุดท้ายผมก็แบบผมก็รับรู้ไว้ว่า เออ เราไม่ถึงจริงๆนะ
อืม
แล้วทำไงล่ะให้เราไปถึงตรงนั้น เราก็พยายามให้มันหนักขึ้น
อืม
อยู่วงการกลองต้องพยายามไง
อืม
ก็ซ้อม
อืม
วงการฟุตบอลคุณต้องพยายามไง คุณก็ทำไป ถ้าวงการโค้ชคุณทำไง
อืม
คุณก็หาความรู้
อืม
แล้วคุณก็ลงไปสอน หาความรู้ลงไปสอน
อืม
หาความรู้ที่ไหนอีกอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าคุณอยู่วงการทำขนม คุณอยู่วงการรถแข่งทุกทุกวงการมันมีวิธีหมดว่าคุณจะเก่งขึ้นยังไง
อืม พิสูจน์ตัวเอง
ใช่ เราก็ต้องแต่ว่าพิสูจน์
ถูกไหม พัฒนาและพิสูจน์
พิสูจน์ในทางไหน พัฒนาในทางไหน บางคนพัฒนาผิดทางก็มี
อ่า อ่า
ต้องพัฒนาให้ถูกทางอะไรเงี้ยครับ
อ่า
อื ม
โอเค ก็ตอนนี้ก็คือข้อคิดดีๆที่ชุ่มอาจจะฝากฝากผมพวกเราอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่สามารถเอาไปปรับใช้นะผมผม
ใช่ครับพี่
สัมภาษณ์มาชั่วโมงกว่าผมก็ได้อะไรไปเยอะเหมือนกัน
ใช่ชั่วโมงกว่าเลยเหรอ
แล้ว ชั่วโมงกว่ามั้ง เดี๋ยวจะไปตัดให้เหลือสักห้านาทีพอ
เหรอ
<laughs> ก่อนที่จะจากสามคำกับฟุตบอล
สามคำกับฟุตบอลนะครับ
สั้นๆ อย่าคิดนานนานไปแล้ว
<laughs> ยังยังไม่ทันคิด คิดไม่ทันพี่สามคำเหรอ
สามคำเร็วๆด้วย ไม่ไม่ให้มีเวลาคิดนานด้วย
<laughs>
คุณจะคุณจะคิดกับมันยังไงสามคำ
ก็คิดยังไงเหรอครับ ชีวิตผมแล้วกัน
ชีวิตผม
ชีวิตผมแล้วกัน
ก็ ขอบคุณสำหรับ การให้สัมภาษณ์ ก็หวังว่า หวังว่าคนที่ดูอยู่นะวันนี้ก็จะได้ประโยชน์จากจากการสัมภาษณ์นี้นะครับ
ครับ
อย่างที่ผมบอกว่า หลายๆคนแนวความคิดหรืออะไรมันมันแตกต่าง
ครับ
แต่เราจะเก็บบางสิ่งบางอย่าง จากเขามายังไง
ครับ
ก็เหมือนการเรียนรู้จากข้อผิดพลาดจากคนอื่นเราไม่จำเป็นต้องไม่ผิดพลาด
ครับผม
แต่เรารู้ว่าเอ้ยอันนี้มันดีไม่ดีเราก็ค่อยๆเก็บประสบการณ์มาแล้วผมเชื่อว่าเทปนี้ก็เป็นเทปที่ดีเทปหนึ่งที่สามารถที่จะเอาไปไม่จำเป็นจะต้องเป็นโค้ชฟุตบอลทำวงการฟุตบอลทุกรายทุกวงการ
ครับ
มันก็จะสามารถที่จะเอาตรงนี้ไปประกอบ นะครับก็ขอบคุณสำหรับ การให้สัมภาษณ์ครั้งนี้แล้วก็หวังว่าจะได้ร่วมงานกันในอนาคต
ครับ จัดมาครับ
ขอให้โชคดีแล้วก็ มีโอกาสอาจจะได้ร่วมงานกันเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับเทปต่อไปแล้วก็สำหรับบุคคลท่านอื่นที่จะมาให้ข้อคิดดีๆตรงนี้
ครับ เจอผมใหม่ได้ปะอีกรอบได้ปะ
เจอได้ วันที่คุณประสบความสำเร็จผมจะกลับมาสัมภาษณ์คุณอีกครั้งหนึ่งผมผมสัมภาษณ์น้องๆไปหลายคน
โอเคครับ สาธุครับ สาธุ
ผมบอกว่าถ้าคุณสำเร็จเมื่อไหร่ผมจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในการที่จะให้สัมภาษณ์ก็เก็บคลิปนี้เป็นเขาเรียกอะไรต้นแบบ
ครับ
เป็นโมเดลแล้วก็ คุณก็รับปากกับกับเทปว่าคุณจะไปถึงตรงไหนคุณก็พูดไปแล้วคุณอาจจะต้องจบ
ครับ
pro license หรือ pro license อ่ายุโรปอะไรก็แล้วแต่ตรงนั้น
ครับ
นะครับก็หวังว่ามันจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะแล้วก็เดี๋ยวเราจะดูว่าคลิปต่อไปจะไปที่ไหนจังหวัดไหนนะครับที่นี่บุรีรัมย์นะ
ครับ
คราวหน้าเจอกันโอเคคลิปนี้ bye bye แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม
บ๊ายบาย สวัสดีครับ กล้องหายไปไหน
เดี๋ยวเราจะไปวิ่งต่อ
ไม่ไปแล้ว
เดี๋ยวเราจะเดินกลับนะเราจะเดินไปเรื่อยๆเราจะเดินกลับโอเค เจอกันใหม่คราวหน้า bye bye
ครับ
bye bye บุรีรัมย์